เที่ยงนี้อากาศร้อนจังเลย เราจะหาอะไรกินกันดีจ้ะเนย
เอาที่ฉ่ำๆชื่นใจดีไหมล่ะ
จัดไป แท่งไหนแท่งไหนแท่งไหนดีนะ โอ้ยแท่งนี้เป็นไง สีสันสดใส น่ากิน น่ากิน เอ้ยเนย แต่มีน้ำตาลตั้ง10 กรัม no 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 ฉันไม่เอากับหล่อนด้วยหรอกอย่าเธอจะกินแท่งไหนจ้าว่ามาเลย
หุ่น สวยๆอย่างฉัน นี่จ้าแท่งนี้เท่านั้น เห็นไหมมีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพด้วยแหละ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน
ไหนไหนไหนดูหน่อยสิ
ซื้ออาหารและยา ดูดีๆว่ามีฉลากไหม
โอ้ยไม่ได้การละฉันต้องขอลอกเลียนแบบด่วน
ดูให้เข้าใจ เคยอ่านไหมวัยรุ่นอย่างพวกเรา เรามีสิทธิ์
โอ้ยคุณโตเป็นลมมาเร็ว คุณโต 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 คุณโต
ไม่เป็นไรคะ
โต
คนรุ่นใหม่อย่ายอมให้เขามาหลอกเราได้ไง อ่านฉลากทุกทีที่เราจะซื้อ
อุ๊ยจะได้เวลาไปสอนแล้ว ทำไงดีเนี่ยยังไม่ได้ทานข้าวเลย งานก็เหลือตั้งเยอะ อ๋อ นึกออกแล้ว ดีนะ ที่พกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาด้วย ตัวช่วยดีๆ ในชั่วโมงเร่งด่วน แถมยังมีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพด้วย
ฟังโฆษณา ดู
รีบทานดีกว่าจะได้ไปสอน
ไตรตรองให้ดีให้เข้าใจ เรามีสิทธิ์
เฮ้ย เย็นแล้ววันนี้เหนื่อยไหมพี่
อย่าให้
เหนื่อยมากเลยนะ
เขามาเอา
พี่กินอะไรอ่ะ
พวกเราคนรุ่นใหม่อย่ายอม
อุ้ยน้ำตาลตั้ง21 กรัม โคตรอ้วนเลยนะพี่ รู้หรือเปล่า นี่ดูเป้กิน นมที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ
โดยอ่านข้อมูลของผลิตภัณฑ์
ทีหลังพี่ต้องกินอันนี้นะ รสชาติดีด้วย อ่ะ ลองดู
เพื่อความปลอดภัยทุกๆอย่างแค่พวก
อืม อร่อยมาก เลิศ การบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างปลอดภัยทั้ง 3 วัย ได้แก่วัยเด็กชื่นชอบรับประทานไอศครีม วัยทำงานต้องใช้ความเร่งด่วนจึงเลือกรับอาหารสำเร็จรูปอยู่บ่อยครั้ง และวัยผู้สูงอายุชอบรับประทานอาหารที่ถูกปากถูกใจ แต่อย่างไรก็ตามการเลือกบริโภคอาหารที่ถูกต้องที่สุดสังเกตง่ายที่สุด คือกลุ่มอาหารสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ ลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดโซเดียม เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจเพื่อสุขภาพที่ดีเหมาะสมกับวัยค่ะ
ทุกทีที่เราจะซื้อ โดยอ่านข้อมูลของผลิตภัณฑ์ให้ครบถ้วน เพื่อประโยชน์ของเราเพื่อความปลอดภัยทุกๆอย่างแค่พวกเราอ่านฉลากให้เข้าใจ